สวัสดีครับวันนี้หลังจากใส่บาตรแล้วก็จะพาท่าน มาชม ไล่ <laughs> มาชม นาซึ่งซึ่ง แปลงนี้แปลงนี้ร่องนี้ดีกว่า ร่องนี้คือร่องข้าวเหนียวดำที่จะปลูกไว้ บริโภคในการทำขนมในการทำอะไรเงี้ย ร่องนี้ร่องหนึ่งนะครับเป็นข้าวเหนียวดำโดยเฉพาะนะครับ เจริญเจริญเติบโตสวยงามทีเดียวนะครับเจริญเติบโตสวยงามทีเดียว ตรงนี้ก็ให้ คนงานเขาตัดหญ้าไม่ได้ตัดเอาไปไหนแล้วครับตัดเอาไปเลี้ยงวัว นะครับตัดเอาไปให้วัว เดี๋ยวก็ตัดหมดเนี่ยก็เอามาให้วัว เมื่อวานนี้ก็เอาไปให้แล้ว วัวก็จะได้มีหญ้ากินนะครับมีหญ้ากิน ร่องนี้คือร่องข้าวเหนียวข้าวเหนียวดำนะครับ ร่องข้าวเหนียวดำนี่เป็นปลูกไว้เลยนะครับปลูกไว้กินเลย แต่ว่า ร่องนี้ นะครับร่องนี้เป็นข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวขาวเนี่ยข้าวเหนียวธรรมดานี่แหละ ร่องนี้ นะครับ และการร่องถัดไปเนี่ย จะเป็นข้าวเหนียว ร่องนี้จะเป็นข้าวเหนียวธรรมดานะครับข้าวเหนียวขาวนี่แหละ นะครับแต่ร่องนี้ กับร่องถัดไปเนี่ยจะเป็นกล้า อาจจะ ถอเพื่อเอาไปดำถอนเอาไปดำ ใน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  ในเอ่อ ในนานะครับถอนเอาไปดำแต่กล้าแปลงนี้สวยมากนะครับ โตสม่ำเสมอนะครับไม่ไม่มีไม่มีอะไรนะครับ โตสม่ำเสมอดีทีเดียวนะครับ ก็อยากให้เห็นนะครับอยากให้เห็น พาชมนะครับพาชม ความสมบูรณ์ นะครับของกล้า นะครับ เวลาเราต้องการให้ฝนตกมันก็ไม่ตกนะครับเนี่ย อันนี้คือ แปลงสองแปลงเล็กๆเนี่ยสองแปลงเล็กๆเนี่ยคือข้าวเหนียวดำนะครับข้าวเหนียวดำ ตกกล้าตกเป็นกล้าไว้เพื่อจะเอาไป ดำถอนไปดำนะครับ แต่สำหรับใน ในร่องเนี่ยเมื่อถอนกล้าไปแล้วเนี่ย โดยเจตนาจริงๆแล้ว เราต้องการที่จะ เอาข้าวเหนียวดำเนี่ยกล้าข้าวเหนียวดำเนี่ยถอนกล้าข้าวเหนียวดำเนี่ย เอาเอา พอถอนกล้าไปเสร็จแล้วก็จะไถเลยทำเทือกเลยแล้วก็เอา เอาข้าวเหนียวดำตรงเนี้ยกล้าข้าวเหนียวดำเนี่ยปักดำในในร่องสามร่องนี่แหละ นะครับในร่องในร่องสองร่องนี่แหละเพราะร่องร่องแรกมันไม่ได้ถอนเป็นเป็นข้าวหว่านเป็นข้าวเหนียวดำซึ่งเราหว่านไว้เลยเก็บเกี่ยวจนถึงเก็บเกี่ยวนั่นแหละนะครับแต่สองแปลงสองแปลงนี้จะก็เป็นเป็นกล้าที่เราที่เราจะ ที่เราจะ ไปดำที่นาอื่นแต่ ส่วนตรงนี้ก็ถ่ายเสร็จเราก็เอากล้าเนี้ยกล้ากล้าข้าวเหนียวดำสองแปลงเล็กๆเนี่ย เอามา ถอนแล้วก็เอามาดำตรงแปลงตรงนี้นะครับวางแผนไว้อย่างนั้น ไม่รู้ว่า แผนจะเป็นยังไงต่อไปเพราะว่า คนทำนาคนทำก็ จะขัดกันบ้างนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับขัดกันนิดๆหน่อยๆต้องหาทางสรุปให้ให้พบ นะครับเพราะว่าเรายังไม่มีกล้า ยังไม่ได้ตกกล้าข้าวเจ้าเลยนะครับยังไม่ได้ตกกล้าข้าวเจ้าเลย มีแต่กล้าข้าวเหนียวนะครับ มีแต่กล้าข้าวเหนียวเพราะว่าถามว่าทำไมแล้วต้องตกไหมล่ะเพราะคนอีสานเนี่ย คนอีสานเนี่ยจะกินข้าวเหนียวเป็นหลัก นะครับกินข้าวเหนียวเป็นหลัก เอ่อไม่ได้กินข้าวเจ้า นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าข้าวเหนียวก็พอใช่ไหมตอบว่าไม่ใช่ เพราะว่า เอ่อ การทำนาน่ะ การทำนาน่ะเขาก็จะต้องมี สองอย่าง สองอย่างคือหนึ่ง ทำเพื่อเก็บไว้กิน นะครับทำเพื่อเก็บไว้กิน สอง ทำเพื่อขาย นะครับแล้วข้าวเหนียวขายไม่ได้เหรอก็ขายได้ นะครับขายได้ข้าวเหนียวก็ขายได้ เอ่อแต่ว่า ราคาของข้าวเหนียวนะ ราคาราคาของข้าวเหนียวนะ จะสู้ราคาข้าวเจ้าไม่ได้นะครับ จะสู้ราคาข้าวเจ้าไม่ได้ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บ อ่าอินทผลัมที่มันร่วงหน่อย ลูกมันโตนะครับลูกมันโต ลูกมันโต เดี๋ยวอาจจะต้องเก็บ ไม่น่าจะสุกเต็มที่นะครับอาจจะต้องเก็บไปสักส่วนหนึ่ง นะครับนี่คือคือ <laughs> คือพามาดูแปลงข้าวนะครับ พามาดูแปลงข้าวเลย ถือโอกาสเก็บ อินทผลัมอินทผลัมร่วงๆนะครับอินทผลัมร่วงๆ ตอนนี้เก็บไปทำอะไร อินทผลัมร่วงๆอืม เก็บเอาไป เอ่อเก็บเอาไปเอ่อ ปั่นเป็นน้ำ ผลไม้นะครับปั่นเป็นน้ำเป็นน้ำผลไม้หรือเป็นสมูทตี้หรืออะไรนี่แหละผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเขาหรอก เราก็ ปัญหาของเราก็กินเป็นอย่างเดียวแหละ นะครับ สงสัยถ้าจะต้อง สูบน้ำขึ้นมาใส่แล้วเนี่ย สงสัยว่าอย่างนั้น ถ้าไม่สูบน้ำมากล้าจะตาย อ่า โอ้โหดูสิเนี่ยเห็นไหมครับ ดูสิ มัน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 ลูกมันเยอะไป ผมแล้วก็ <laughs> ไม่ให้เขาถอให้เขาเขาเขา เขา อ่าเขาอะไรให้เขาปลิดออก เขาก็ไม่ยอมปลิด มันก็เลยจะได้เอ่อข้าวที่ ไอ้ก็จะได้ผลที่มันลูกมันไม่โตนะครับลูกมันไม่โต ก็เลยกลายจะเป็นลูกไม่สมบูรณ์ไปนะครับ เออเนี่ยฮะดูสิครับ แปลงข้าวมันก็ อุดมสมบูรณ์นะครับอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ดี ผมก็จะจะไป พักผ่อนสักพักหนึ่งก็คงจะไม่ค่อยได้ดูแปลงข้าวนะสัก เดือนหนึ่งนะครับไปพักผ่อนสักเดือนหนึ่ง เพราะว่า ไปพักผ่อนไม่ได้ทำอะไรไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลาน ไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลาน นะครับไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานอาจจะไปสักเดือนหนึ่ง นะครับ ไปดูแลเขาบ้างเราก็ไม่ค่อยได้ ดูแลเขา ไม่ค่อยได้ดูแลความสุข สบายให้เขานะครับ ก็ถือโอกาสก็ไปเยี่ยมเขาบ้าง นะครับ กาแฟ กาแฟ ไม่ต้องเห่าลูกๆนะครับ <laughs> มาดูแปลงข้าวสวยๆแล้วก็อืม สบายใจอากาศก็ดีข้าวก็สวย นะครับก็พามาดู พามาดูนะครับ ก็ ขอลงคลิปแค่นี้แหละครับได้เวลาพอดี ได้เวลาพอดีลงคลิปแค่นี้นะครับ ช่วยฝาก ช่วยฝากดูแลช่องนี้ด้วยนะครับช่องค้ำคูณ ช่องค้ำคูณหนึ่งเก้าสี่ Thawin และช่องชวลาแม่กระต้อย ช่องชวลาช่วยดูด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสวัสดีครับสวัสดี